เอาวันนี้อยากจะคุยกันหลากหลายสักนิดหนึ่ง มีตั้งแต่ประเด็นเรื่องการเมืองเดี๋ยวคุยกันต่อ มีประเด็นเรื่องอะไรนะ เรื่อง เอาเศรษฐกิจก็มีนะ ปากท้อง ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย อุ้ย
กล้วย
กล้วย คลองเตยเป็นตลาดที่มันเป็นตลาดใกล้กับจุดขายส่งมันไม่แพง
อันนี้50
แต่ขนาดนี้50 บาท ถ้าไปถามชาวสวนเนี่ยน้องใบตอนนี้กล้วยแพงมาก60-70อ่ะ
60 ใช่
ถ้าปกติ 25 ถึง 35อ่ะกล้วย
แต่มันเหมือนค่อยๆแพงขึ้นมาคือไบร์ทซื้อกล้วยทานตลอด25 บาทนี้แทบหาไม่ได้แล้วนะคะในระยะหลังมันก็จะขยับมาเป็นประมาณ35 40 45แต่นี่ก็คือ50 บาทเลย
น้องใบซื้อที่ไหน
ซื้อทั่วไปตลาดตรงนี้ตลาดหลังหมู่บ้าน
ถ้าในห้างก็จะแพงกว่านะ
ไม่ได้ซื้อในห้าง
ถ้าในสะดวกซื้อก็ยิ่งแพงเลยขายเป็นลูก
ซื้อตลาด ค่ะ
น้องไบร์ทเคยเห็นไหม
ใช่
สะดวกซื้อเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะกล้วยหอมนะเดี๋ยวนี้
มีกล้วยน้ำว้าด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องไบร์ทสักลูกหนึ่ง
มันสุกแล้วเหรอคะ
หามที่อร่อยสุด
<laughs> มันจะมียางนะคะ <laughs>
กล้วย
มันกล้วยไหมคุณผู้ชมลองบอกราคากล้วยกันมาหน่อยสิคะ
ฮะ
นี่ไง50อัพมานานแล้ว
อะไรแพงก็ไม่ต้องกินใช่ ก็ตามนั้น ปัญหาคือถ้ามันแพงหลายอย่างแล้วจะกินอะไร อ้าวไม่เป็นไร ไหนจังหวัดตากยังหวีละ10 ถึง 15 บาท กล้วยหอมไป100 ถึง 140แล้วครับ
นี่ไงกล้วยประมาณ35 ถึง 50เนี่ย
แพงจริงแล้วแต่ฮะบางท่านอาจจะบอกว่าไม่แพง ซื้อตามตลาดก็35 40เป็นปีแล้วที่ก็แปลว่ายังถูกอยู่แล้วแต่พื้นที่หรือยังไง
ใช่
ท่านผู้ชม นี่
เมื่อก่อนตอนเด็กๆกล้วยหวีแล้วแบบ20 บาท
น้องไปคิดอย่างนั้นได้ไงยุคนี้มันยุคอะไรแล้ว
ข้าวยากหมากแพง
ไม่ใช่ ปี67บ้า
<laughs>
อ่ะค่อยๆไล่เรียงกันไป ไหน แถวบ้านยัง30 20 30 บาทตลาดเช้าเชียงคำเอาวันนี้ไปดูกันหน่อยกล้วย อันนี้ผมได้รับ รายงานมาจากช่างแต่งหน้าของเราตั้งแต่เมื่อวาน มาทำงานแทนที่แต่งหน้าบ่นเรื่องกล้วยเป็นหมีกินผึ้งเลย
พี่แอนแกชอบปิ้ง
เป็นลิงกินกล้วยเลย
แกชอบปิ้งกล้วย
บอกตั้งแต่เกิดมา จุดนี้ไม่เคยแพงขนาดนี้ ผมว่าเฮ้ยไม่ใช่มั้งมันก็ปกติซื้อในห้างเปล่าเขาก็ยืนยันเขาไปซื้อ60
ค่ะ
บาท
ตลาด
อ้าว ไหน ไม่เป็นไร ต้นปี35 40กลางปี50 บาท
แล้วก็มันปลูกยากขึ้นจริงค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยอย่างบ้านพี่หงก็จะปลูกบ้านไบร์ทพ่อก็จะปลูก
แล้ว
แล้วก็มันก็จะออกลูกคือเราไม่ต้องซื้อกล้วยกินเลยมีกล้วยทยอยสับเปลี่ยนมาให้เรากินแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีเลยค่ะ
ก็ดีแล้วไง เพราะ
เพราะว่ามันร้อนและแล้งอย่างที่เขาว่าคือมันออกน้อยอ่ะใช่ไหมบ้านพี่หงก็ไม่ออกเลย ยังออกอยู่เหรอคะแต่น้อย
เธอตัดปีออกหรือเปล่า
ของพ่อก็เหมือนกันของพ่อก็ปกติใบไม่เคยต้องซื้อกล้วยแบบนานๆจะซื้อกล้วยทีนึงแต่ยุคหลังมาเนี่ยเกือบหลายเดือนแล้วอะต้องซื้อกล้วยกินตลอด
อันนี้วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกล้วยใช่ไหม
ไม่กำลังเลยจะบอกว่ามันร้อนมันแรงจริงๆมั้งคะมัน
มีใครระดมซื้อกล้วยไปทำอะไรหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
อ๋อซื้อไปแจกเหรอคะ
ฮะ
ซื้อกล้วยเอาไปแจกให้คนยากจนกินไง
ไม่รู้มีใครระดมซื้อกล้วยไหมไม่มีเนี่ย ฮะ เสียงก็มากเอาไป พูดทำไมวะอ่ะค่อยๆไล่กันไป ท่านผู้ชม
อืม
ค่อยๆไล่ไปนะ กล้วยหอมไม่ต้องพูดถึงมันแพงอยู่แล้ว
ค่ะหรือว่าศาสตร์จีนคะช่วงนี้
ศาสตร์จีนเขาไม่ได้ไหว้กล้วยน้ำว้า
ไว้กล้วยหอม
เขาไหว้กล้วยหอม
ยังแพงอยู่
ค่อยๆไล่กันไป ไหน รัฐบาลไปแจกงู งูไม่กินกล้วย งูไม่กินกล้วย งูที่ไหนกินกล้วย มันมีอยู่ที่เดียวใช่ไหม ฮะ
เออ
ฮะ
ค่ะ
งูที่ไหนเหรอกินกล้วยไม่มี
งูที่ไหน
มีเหรอ งูมันไม่มีนะมังสวิรัติอ่ะ มันกินของที่มีชีวิตนะ <coughs> ไหน นี่เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ที่ไปการเมืองกันแล้วเนี่ยใครไปเหมาบทอะไรประมาณนี้ไม่เอาไม่เอา